สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับคลิปวิดีโอแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของการสร้าง ไอคอน ของ Kodular นะครับ เวลาเรา สร้างแอปพลิเคชันด้วย Kodular แล้ว ทุก ไอคอนทุกแอปก็จะเป็นลักษณะตัว K แบบนี้นะครับ K นี้ เหมือนกันหมดเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อข้างล่างแค่นั้นเอง แต่เราจะลองมาทำที่ เห็นไหมครับทุกอันก็จะดูยากก็จะดูเฉพาะทีนี้เราจะมาสร้างแอปตัวนี้ <laughs> นะครับเนี่ยให้เหมือนของคนอื่นเขานะครับ ของเขายังเป็นสัญลักษณ์แตกต่างกันก็จะดูง่าย เราจะมาทำกันนะครับ ว่าเราจะเปลี่ยนไอคอนของ Kodular ได้อย่างไร ก่อนอื่นเรามาสร้างกัน ใน PowerPoint เลยนะครับ ไม่ต้องไปเอาที่ไหนง่ายๆ เดี๋ยวเรากำหนดให้เป็นว่างเปล่าก่อน ที่การกำหนดขนาดของไอคอนที่ดีนั้นก็จะอยู่ประมาณ 100คูณ100 พิกเซล หรือ 200คูณ200 พิกเซล แต่ในการที่เราจะ ทำ ออกมานั้นให้อยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ เราถึงจะรู้ว่าอ๋อ มันตรงนี้จะไม่มีค่าเป็นพิกเซล จะเป็นค่าเซนติเมตร วิธีทำว่าอ้าวเราอยากจะรู้ว่า ขนาด 200คูณ200 ก็แล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูอภิวัตรสอนสร้างสื่อนะครับ ที่มีวิดีโอแนะนำตัวนี้ไว้นะครับ ก็พิมพ์ 200 หารด้วย 59 แค่นี้เองครับ ก็จะออกมาเป็นค่าเซนติเมตรได้ 3.38 เดี๋ยวผมก็จะตีเป็นประมาณ 4 เซนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณท่านครูอภิวัตรอีกครั้งนะครับ สอนทุกเรื่องนะครับ ต่อไปเราก็จะมาทำกัน ตรงนี้จะเท่ากับ 4 ประมาณก็แล้วกันครับ ประมาณ 4 เซนติเมตรก็ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะมากำหนดสี ที่ให้แตกต่างกับเขานะครับ ส่วนใหญ่ที่ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน สีแดง นะเพื่อให้เด่นชัดหรือสีขาว นะครับ นี้เราก็เอาเป็นสีแดงก็แล้วนี่สีเขียวของเซเว่นนะครับ เอาเป็นสีแดง นะครับ เอาเป็นสีแดง โอเค ประมาณสีนี้ แล้วตรงกลางนี้เราจะใช้อะไร สมมติผมใช้เอาตัวสอนก็แล้วกัน ผมว่าตอนนี้ผมสร้างไอคอน ผมก็เอากำหนดตัว i นะครับ ตัว i เราก็จะมากำหนดขนาดของฟอนต์ รูปแบบของตัวอักษรก่อนนะครับ ว่าจะใช้แบบไหน ที่เป็นตัวหนาๆหน่อย ผมเอาตัว I เอาแค่นี้พอนะครับตัว I เสร็จแล้วการสร้างไอคอน เสร็จแล้วผมก็คลิกขวา แล้วก็ Save as Picture นะครับ Save as Picture เราจะไปไว้ที่ไหนล่ะ บอกว่าเราจะไปไว้ที่ ผมเอาไว้ Desktop ก็แล้วกันนะครับ สามข้อการสร้างไอคอนไว้ ไอคอน 2 ก็แล้วกันโอเค เราก็เสร็จละ นะครับของ Photoshop ของ PowerPoint ก็ปิดไปได้ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเข้า Kodular ละนะครับ เข้าเว็บไซต์ kodular.io ผมก็จะทำ สร้างแอปขึ้นมาสักแอปหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เราก็เข้า ด้วย Google ตรงข้างล่างนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกบัญชีของอีเมล Gmail ของเรานะครับ ว่าเราจะใช้ Gmail อะไร แล้วก็ป้อนรหัสผ่านเข้าไป รอสักครู่นะครับ ก็เดี๋ยวก็จะปรากฏ My Project หรือ Project ของเราขึ้นมา โอเค ขึ้นมาละ ครับ ทีนี้ผมทำเห็นไหมครับ ข้อแตกต่าง อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนไอคอน ไม่ได้เปลี่ยนไอคอน อันนี้ผมเปลี่ยนไอคอนที่เปลี่ยนไอคอน เดี๋ยวผมไปเปลี่ยน work หนึ่งก็แล้วกัน นะครับ เข้าไปเปลี่ยน เราก็เลือกโปรเจกต์ที่เราทำไว้แล้ว เราจะเลือกตั้งแต่ตอนที่เรากำลังทำโปรเจกต์ก็ได้ครับ หรือเลือกที่ภายหลังก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ตัวนี้ ตรง Screen Property นะครับ เราก็เลือกเห็นไหมครับ ไอคอนจะมีคำว่าไอคอนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราอัปโหลดไป อัปโหลดรูปใหม่ที่เราทำไว้นะครับ ไปเลือกที่ Desktop การสร้างไอคอนเลือกตัวนี้ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ Open ก็จะมาละนะครับ ถ้าเราคลิกดู เป็นรูปอะไรเป็นรูปอย่างนี้ แล้วเราก็ปิดกรอบไป เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ เลือกไอคอนตรงนี้ ให้เป็นไอคอน 2แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ อย่างอื่นเราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สมมติอันนี้เราทำเรียบร้อย เราเขียนบล็อกอะไรเรียบร้อยหมดละ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ เราลองมาดูกัน เราจะทำการติดตั้งเลยนะครับ เราจะทำการติดตั้งตรง Export Android App นะครับ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราทำการติดตั้ง พอครบ 100% แล้ว พอครบ 100% แล้วนะครับ เราก็มาเลือก การที่เราจะทำการติดตั้ง เมื่อโชว์กรอบ Android App for Work 1 นะครับ เสร็จแล้วเราจะ ติดตั้ง โดยการสแกนด้วย Kodular Companion ก็ได้หรือ Line ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือก Line กันแล้วกันนะผมจะคลิกที่ Line แล้วเราก็ไปคลิกที่หน้าหลัก แล้วก็ไปเลือกเพิ่มเพื่อน แล้วเราก็คลิกที่ QR code แล้วเราก็ไปทำการติดตั้งตามปกตินะครับที่เราเคยทำกัน เสร็จแล้วก็จะให้คลิกที่เปิดเพื่อเปิดลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วคลิกที่ดาวน์โหลด อันนี้ถ้าครั้งแรกเราอนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักก็จะไม่มีข้อความถามอะไรนะครับ แล้วคลิกที่เปิด แล้วก็คลิกที่ติดตั้ง แล้วก็รอสักครู่ เขาบอกว่าติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วจะเปิดได้หรือจะเสร็จสิ้นเราเสร็จสิ้นก็แล้วกันนะครับ คลิกเสร็จสิ้นเสร็จแล้วเราก็ปิดกรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรา ที่เราได้สร้างไอคอนไว้นะครับกลับไปที่หน้าจอปกติ แล้วเราค่อยๆเลื่อนดูนะครับมาอย่าง ปึ๊บ มาแล้วนี่ครับเห็นไหมครับตัว i นี่ก็จะเป็นไอคอนนะครับของเรา สังเกตเวลาเราทำนะครับเวลาเราครอปอะไรเนี่ยนะก็จะขึ้นสีขาวนี้ขึ้นมา แต่แล้วเวลาเราเซฟโดยใช้โปรแกรมอื่นที่เป็นพื้นหลังโปร่งใสก็จะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับก็ได้ไอคอนสำหรับ โปรแกรม Kodular เรียบร้อยแล้ว ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ